เรื่องแบบว่าเอ้ยคนหาดใหญ่นิสัยไม่ดีอะไรเงี้ยคืออยากบอกว่ามันคือส่วนน้อยมากๆน้อยจริงๆไม่ถึง1%นะครับคนส่วนใหญ่คนที่เขาเดือดร้อนจริงๆแล้วก็เขาเข้าใจ
พี่ระวังพี่ทุกคนระวังค่ะพี่ทุกคนระวังนะ
ที่กู้ภัยมีเยอะมาก
ค่ะก็เหมือนเมื่อวานเนาะเรามีประเด็นใหญ่เรื่องเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นการที่ขู่ฆ่าขู่ยิงอะไรกันเงี้ยจริงๆมันเป็นเรื่อง เพียง 1% ของคนทั้งหมดอะค่ะ
ไม่ครับคือบางทีพอพูด ด้วยความที่ใช่ด้วยความที่พูดต่อๆไปหลายๆอย่างมันก็อาจจะแบบว่า ยิ่งใหญ่ยิ่งแบบ
ค่ะ
ผิด ความจริง
ยิ่งทำให้ชาวบ้านที่เขายังรอความช่วยเหลือเขาหมดหวังและเขารู้สึกเสียใจหลายๆคนก็มีการทัก inbox มาหาเจนมาหายิวว่าพื้นที่ตรงนี้ยังรอการช่วยเหลือยังยินดีต้อนรับมากๆไม่ได้มีการทำเหมือนในข่าวนะอะไรอย่าทิ้งพวกหนูนะอย่าทิ้งพวกพี่นะอะไรเงี้ยค่ะเป็นแค่ส่วนเล็กๆมากๆเพราะฉะนั้นนะคะใครที่อยากเข้าไปช่วยเหลือถ้าสมมุติว่ายังมีความรู้สึกเกรงกลัวก็สามารถไปติดต่อทหารค่ายเสนานรงค์ได้ให้พี่ๆเขาไปเป็นเกาะภูมิคุ้มกันให้ได้ด้วย
ใช่ ใช่ ส่วนเล็กๆไม่ ใช่แล้วคือตอนนี้นะ คือด้วยความที่ชาวบ้านเขารอความช่วยเหลืออยู่ในหลายๆพื้นที่หลายๆพื้นที่ก็ยังเข้าไม่ถึงและการพนักพอมีข่าวเนี้ยกู้ภัยหรือว่าผู้มาช่วยเหลือก็ถอนตัวกันไปเยอะแล้วก็แบบ
อืม
ทำให้คนที่แบบเอ้ยความช่วยเหลือใกล้ถึงมือแล้วอะก็กลับไปแล้วอ่ะไม่ได้อยู่ดีตอนนี้ต่อให้น้ำลดแล้วนะครับก็ยังมีหลายพื้นที่ที่ยังเข้าถึงยากอันนี้เขากำลังไปขึ้นฮอที่
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ายแล้วก็ไปลงส่งของที่สะพานนั้นที่ว่าเข้าถึงได้ยาก
ค่ะ ค่ะก็หลักๆก็คืออยากได้พี่ๆทีมกู้ภัยเหมือนเดิมที่เข้าไป support เพราะว่าตอนนี้หลายๆทีมที่ถอนตัวก็มีหลากหลายเหตุผลไม่ว่าจะเหนื่อยกายเหนื่อยใจหมดกำลังทรัพย์หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีมไหนที่ยังว่างอยากเข้าไป support ก็หนูว่าเป็นช่วงเวลาที่ยังทันไม่ใช่ไม่ทันนะคะมันยังทันมากๆเพราะว่ายังมีหลายพื้นที่ที่ของยังเข้าไปไม่ถึงค่ะ
อันนี้อะไร
ค่ะ
ยิวตอนนี้เรื่อง
ใช่ก็คือต้องการคนจำนวนมากเพื่อกระจายของตอนเนี้ย
ค่ะ ค่ะพี่ว่าไงคะ
ตอนนี้เรื่องเนี้ยกลายเป็นเรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องที่สังคมกำลังพูดถึงอะค่ะยิว
พี่ระวังนะ กระบะออกนะคะกระบะออกนะคะด้านหน้า กระบะออกนะคะ
คนในพื้นที่เอง
ครับ
ระวังนะคะทางแคบ
อะ มีสามารถปรามหรือว่าเตือนคนที่เขาแบบทำพฤติกรรมแบบนี้ได้ไหมเพราะว่ามันสร้างผลกระทบให้ส่วนรวมอะค่ะ
เอาไง เอาโต๊ะเนี่ย เฮ้ยมันแย่งโต๊ะกันเลยไงดีอ่ะ
คนในพื้นที่เขามีการแบบว่าปรามทีมที่ทำตัวไม่น่ารักบ้างไหม
ตอนเนี้ย
ที่
ใครเป็นชาวสายใหม่หาซื้อโต๊ะไม้ได้บ้างคะ
คือ ในพื้นที่แต่ละพื้นที่ใช่ไหมไอ้คนที่ไม่ดีอ่ะมันอาจจะแบบว่าเป็นแค่คนเดียวบ้านหลังเดียวหรือสองหลังแล้วคนละแวกนั้นน่ะ
โต๊ะไม้อะไรแบบเนี้ย หรือบ้านใครมีบ้าง
เขาก็ด่าตะโกนด่ากันเต็มไปหมดตลอดเวลาแต่ว่าที่อย่าลืมนะชาวบ้านเขาก็ยังเอาตัวเองก็ไม่รอดจะให้เขาไปช่วยก้างบางพวกนี้ยังไงเขายังเข้าไม่ถึงท้องเลย
ค่ะ อืมถูกต้อง ค่ะ
บางคนป่วยแก้ตายด้วยซ้ำ
ค่ะ
มีการส่งคนเข้าไปจัดการคนที่แบบ
คือเรา คือคนภายนอกอ่ะสื่ออะต้องช่วยกัน
ไม่มีค่ะไม่มีใครไปจัดการตรงนั้นเพราะว่าทุกคนไม่ว่างไม่สะดวกที่จะต้องไปใส่ใจอะค่ะพี่ๆก็คือสำหรับหนูเลยนะหนูอะสรุปให้ได้เลยว่า
เดี๋ยวนะ มีคนเข้า
ค่ะ
มีคนเข้ามีตำรวจเข้า
อ๋อมีตำรวจเข้า
มีตชดเข้า
อ้าวแม่
มีตชดเข้า
มีเจ้าที่ไปจัดการอยู่แต่ว่าจากข่าว
พี่ชายจ๋าพี่ชายทุกคนที่อยู่ในเต็นท์แม่มีโต๊ะไม้ให้ยืมเดินตามแม่ไปเอาที่โกดังซอยข้างๆให้หน่อย
ทหารเข้าแต่ยังไม่มีใครทำข่าว
ค่ะ
คือข่าวที่ออกไปในเวตอนนี้ข่าวที่คนข้างนอกเห็นคนต่างจังหวัดเห็นออกไปในเวว่า
พี่ชาย มี เคราคะ
อันตรายไม่ไปดีกว่าไม่ไปดีกว่าถอนดีกว่าอย่างเงี้ยเยอะมาก
พี่ชายมีเคราคะ พี่ชายมีเคราช่วยยกโต๊ะไม้ได้ไหมคะ
แต่ว่าคนที่ไปช่วยมีเยอะครับตอนนี้
พี่ชายมีเคราขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
แล้วมันน้อยมากมันไม่ได้เป็นเหมือนที่เห็นจริงๆ
โต๊ะไม้เนี่ยแม่เขาให้ยืมมีอยู่ซอย 75 เขาบอก
โอเคก็มีพี่ๆตำรวจกับพี่ๆตชดเข้าไปช่วยห้ามปรามบ้างค่ะแล้วก็มีพี่ๆหลายคนที่ถอนตัวแต่ก็ยังมีพี่ๆหลายคนที่พร้อมเข้าไปค่ะ
ค่ะ
เห็นว่าจริงๆมีเคสสลดเนาะอย่างเคสดำที่เกิดขึ้นยิวมันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ เคสดำที่แบบป้าเจอหรือว่าทางพี่ๆทหารเจอเยอะมากน้อยแค่ไหนแล้วก็สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างคะนักข่าวหนึ่ง
ทีมแพ็คที่เมื่อกี้ที่บอกให้หยุดแพ็คเริ่มต่อได้เลย
จริงๆในวัน เมื่อวานซืนตั้งแต่เมื่อวานซืนผมรู้เลยว่าสถานการณ์แบบเนี้ย
แพ็คได้เลยพี่เต็มกำลัง
มีหลายคนโทรมาแล้วก็เรารู้เลยว่าคืนนั้นถ้า
อย่าพูดดังเดี๋ยวมันเข้ามา
ช่วยไม่ได้มีแบบเสียชีวิตแน่นอน ซึ่งผมบอกเจนเลยว่าตอนนั้นที่ผมเหนื่อยมากๆท้อมากๆคือเพราะว่ารู้เลยว่าวันนี้เราช่วยได้ไม่หมด เราช่วยได้ไม่ทันแล้วก็ ที่เราช่วยไม่ทันวันนี้คือเขาต้องเสียชีวิตแน่นอน
ตอนนี้ทุกคนใจเย็นนะ ไม่ต้องห่วงคืนนี้พวกเราจะมีคนมาช่วยหนึ่งมีทีมที่
ซึ่งเพราะว่าน้ำลดเนี่ย เราเริ่มเห็นหลายๆบ้านครับหลายๆบ้านผมบอกเลยว่ามีแบบ
จัดสรรมาสองมีบริษัทเขาจะส่งเจ้าหน้า
หลักหลายสิบ
ตอนนี้มีหลักสิบค่ะที่เราเจอ
ที่มา แล้วก็คุณสก
ตอนนี้อะไรที่น่าเป็นห่วงที่สุดคะยิว
เขตสายไหมจะส่งเทศกิจมา
อะไรที่น่าเป็น
อะไรที่น่าเป็นห่วงที่สุด
กำลังมาเพราะฉะนั้นพวกเราอดทนอีกนิด
ที่ได้เป็นห่วงที่สุดคือคนที่
อีกสักนิดนึง
ใกล้จะถึงขีดจำกัดครับก็คือว่า
เคสแดง
ไม่ได้ข้าวใช่ไม่ได้
เคสแดง
พักยก
ที่
ข้าว
ให้นะ
5 วัน6วันแล้วยังไม่ได้กินอะไรรวมถึงเด็กน้อยผู้
ไม่ได้น้ำ
พักยก
สูงอายุซึ่งยังมีคนที่รอดชีวิตอยู่แต่ว่ายังไม่ได้รับการช่วยเหลือตรงนี้
พี่จ๋าอดทนอีกสักนิดนะเขาบอกว่าเดี๋ยวเทศกิจมาช่วยเทศกิจกำลังมา
ยังมีบางพื้นที่ที่ยังเข้าไปไม่ได้ค่ะ
ใช่ตอนนี้ผมบอกเลยนะว่าโชคสมานเข้าไม่ถึงเลยตั้งแต่
โชคสมานเป็นพื้นที่ที่แดงเดือดเลยค่ะ
แรก โชคสมานและที่ผมจะนั่งฮอลงไปแจกของตอนนี้คือโชคสมานครับที่สะพานนั้นที่ว่า
ค่ะ
คือมันเข้าไม่ได้มาเป็นจุดศูนย์กลางที่แบบ ต้องใช้ความเชี่ยวชาญในการขับเจ็ตสกีแล้วก็เชี่ยวชาญในการพื้นที่มากๆถึงจะเข้าไปได้แต่ว่าคนเหล่านี้คือน้อยมากๆที่มาช่วยหาดใหญ่ที่ว่ารู้พื้นที่
พี่ถือว่า พวกเรา
ใช่ค่ะ
อย่างดี
แพ็ค
อาจจะ
แล้ว
ของดีกว่า
ต้อง
ก็ขับเจ็ตสกีได้เป็น
รบกวน
ของดีกว่าเดินแพ็ค
อย่างดี
ระดมกำลัง
ของดีกว่า
ก็บางคน
เพิ่ม พี่ๆที่เชี่ยวชาญด้านนักประดาน้ำนักดำน้ำนักว่ายน้ำ
ตอนนี้เราดึงเวลาที่ รอคน
ใช่ครับ
หรือคนขับเจ็ตสกี
เราเดินแพ็คของดีกว่าครึ่งหลังเนี่ย
ที่เข้าโชคสมาน
ใช่
เราเดินแพ็คของดีกว่า
ได้ตอนนี้ยังทันอยู่ค่ะ
รักถุงแพ็ค
ยิวยิว
คือตอนนี้ถ้ายังไม่มีใครเข้าไปอ่ะเขตตรงนั้นอ่ะ
ของดีกว่าเพราะว่า save ของ save ของ
ก็แดงมาก
ตั้งแต่โชคสมานไปจนถึงหลังโรงพยาบาลหาดใหญ่เส้นนั้นทั้งโซนนะครับถ้าตอนนี้ยังเข้าไปไม่ถึง มีเคสดำเยอะมากๆกว่านี้หลายเท่าแน่นอนผมบอกเลย
นั่นแหละแม่ แป๊บนึง
ยิวในฐานะที่ยิวอยู่พื้นที่เนาะอยากฝากเป็นกระบอกเสียงอะไรให้ชาวบ้านบ้างถึงผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราหรือทุกๆภาคส่วนนะคะ
ไม่เป็นไรแม่เอาก่อน อยู่นะ เลยนะสมมติใจเย็นไม่มีข้าวกินข้าวซื้อข้าวนะโอเครู้เรื่องค่ะ
ครับ คือ ตอนนี้คือหลายๆคนก็อยากช่วยผมเข้าใจหลายๆคนที่มาจากนอกพื้นที่นะครับหลายๆคนมาอยากช่วยเอาอุปกรณ์มาเอาอะไรมาถึงแต่พอสุดท้ายหน้างานพอมาถึงไม่รู้ว่าจะเข้าพื้นที่ไหนไม่รู้จะเข้ายังไง ไม่รู้ว่าจะติดต่อใครบ้างคือ
ตอนนี้น้ำมันยังไม่พอ
สามารถติดต่อได้ตรงไหนอะ
การบริหารจัดการ
ตอนนี้น้ำมันเป็นไง
ป๊าป๊า
ไม่รู้เลย
มันไกล
อ้าว
อืม
คือตอนนี้กลายเป็นว่าเนี่ยคนที่ช่วยกันเนี่ยก็คือว่ากลายเป็นว่าคนในพื้นที่
โอเค
ที่ว่าไปตามกลุ่ม
อ๋อไม่ได้ถอยไม่ได้ข้างหน้ามี
อืม
ต่างๆนะยังไม่
กระบะ
ค่ะ
ได้ไม่มีใครแบบถ้ามีใครที่แบบมาหาผมเอาเจ็ตสกีมาหาผมเอาเรือมาหาผมนะผมสามารถพาไปกระจายอาหารได้หมดแต่ว่าที่ผมทำเมื่อวาน
อืม มันติดต่อกันยากมาก
เออหน้างานมันแบ่ง
หน้างานติดต่อยากมาก
ไม่มี แรงสนับสนุนจากเจ็ตสกี
ยังไงบ้าง
ค่ะ
ผมไม่มีแรงสนับสนุนจากเรือผมทำได้แค่ผมทำแบบที่สุดเลยคือผมเอารถทหารคันใหญ่ๆประมาณนี้รถทหารคันใหญ่ๆประมาณนี้ ฝ่าน้ำไปบุกน้ำไปแล้วก็เอาข้าวให้ได้เต็มคันรถ
ค่ะ
เดินแจกเดินเท้าแจก จากตามซอยต่างๆ
ค่ะ
กลายเป็นว่าชาวบ้านที่ติดอยู่
อืม
ตั้งแต่แรก 4-5 วันอ่ะเพิ่งได้ข้าวจากที่ว่าผมใส่รถไปอ่ะนั่นแหละตามซอยเพราะมัน
ค่ะ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาเราทำได้แค่ขับเจ็ตสกีไปตามพื้นที่เล็ก
ค่ะ
แล้วเราก็สามารถเข้าไปทีละซอยได้เราถือข้าวไปได้น้อยมาก
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เราสามารถใช้รถใหญ่เข้าไปใส่ข้าวได้เต็มรางให้คนได้ทุกคนจริงๆอ่ะตอนนี้ผมต้องการคนที่มาช่วยกระจายของ
ทุกคนช่วยกระจายของ
กระจายข้าวของผมเนี่ย
อืม
กระจายให้มันเร็ว
ยังค่ะ
โอเค
เขามีการได้แบ่ง
หน้าที่แบ่งโซนกันรับผิดชอบ
หน้าที่ยังไง
ถ้าฝั่งเรายังไม่ได้รับข้อมูลด้านนี้ค่ะ
ยังไงบ้าง
อ๋อ
เห็นอยู่บอกว่าหน้างานมีผู้เสียชีวิตเยอะ
ก่อน
มีเยอะค่ะพี่ก็
ไม่ต้องรีบเดี๋ยวเราคนมาช่วยเราเอาแบบแค่ให้เราเดินไปเรื่อยๆ
คือตอนเนี้ยเดี๋ยวหนูขออนุญาตนะคะ
ทุกคนไม่เป็นไรนะไม่ต้องซีเรียสนะเราวันนี้นะคนที่เดินซ้ำๆเห็นอยู่ว่าหน้าเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นวันนี้เรายังไม่ต้องเดินเช็คเร็วเนาะ
คือตอนเนี้ยเคสดำอ่ะมันก็ เจอเยอะขึ้นแต่ก็ยังไม่อยากให้ทุกคนท้อนะคะ เพราะว่า มันก็ยังมีอีกหลายเคสที่ยังรอดชีวิตอยู่แล้วก็รอการช่วยเหลือซึ่งตอนเนี้ยสิ่งที่พวกเราอยากให้หลายๆฝ่ายช่วยกันก็คือ
เราทำเท่าที่เราไหวประคองไปเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่เราด้วยหลายคนไม่ต้องท้อใจ
ใครสักคนก็ได้หรือ จุดไหนก็ได้ที่สามารถเป็นจุดศูนย์กลางในการประสานงานเรื่องทั้งหมดว่า
เหนื่อยก็หยุดพักโอเคเนาะ ไม่ต้องซีเรียส มันเป็นงานอาสาเนาะเหนื่อยก็หยุดพักกันไปเรื่อยๆ
จุดนี้ สามารถส่งคนไปได้นะมีคนในพื้นที่สามารถพาเจ็ตสกีชุดนี้ไปได้ คนในพื้นที่รู้จักโซนนี้นะอะไรเงี้ยคือเราไม่รู้จะประสานกันยังไง เพราะว่าโซเชียลที่หาดใหญ่ก็ไม่ได้ติดต่อกันง่ายขนาดนั้นนะคะเราอยากได้จุดศูนย์กลางหนึ่งจุดที่กระจายงานเรื่องนี้ให้พวกเราและพวกเราพร้อมทำมากๆค่ะ
เรียง
อืม
ตอนนี้เรื่องรถเรื่องยานพาหนะอะไรต่างๆ อะไรที่จะเข้าไปได้อะคะต้องเป็นอะไรรถทหารอย่างเดียวเท่านั้น
รถทหารค่ะ ก็รถใหญ่รถทหารเข้าได้แล้วรถสูงเข้าได้แล้วค่ะ ตอนนี้คือพี่ๆทหารเนี่ยเขาพยายามเอาอาหารที่พวกเราส่งไปอะกระจายให้ได้ไวที่สุดเท่าที่จะช่วยได้ค่ะ
ตอนนี้รถที่ใช้ลุยน้ำเป็นหลักก็คือรถทหารที่ลุย
ทีมที่ออมแรงอยู่นะ ไปรันแพ็คถุง
ค่ะ
ตั้งแต่วันเนี้ย
ยังชีพไลท์
เพราะว่ารถทหารสูงมาก
เดินรับถุงกับแก๊ปเขาหนึ่งใบและเดินตามจุดต่างๆหยิบของใส่ถุงผูก
โอเคขอบคุณป้าป๊าป๊า
เออ
ซ้อน
เอง
สบายๆกองให้มันสูงๆเลย
เดี๋ยวโทรหาครับ
ขอฝาก
ระหว่างขนขึ้นรถยังไม่เป็นไร
ประชาสัมพันธ์หน่อยตอนนี้ว่า
ค่ะ เราไปแพ็คถุงยังชีพก่อนผู้หญิงทั้งหลายพี่ป้าน้าอาเด็กเล็กนะคะแพ็คถุงยังชีพเราเป็นส่วนหนึ่งของการ
ทีมไหนที่ต้องการ อาหารไปช่วยแจกคนอ่ะ ว่ามารวมหน่อย
ได้ค่ะโอเค
ช่วยเหลือครั้งนี้นะคะ
ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะคะทีมไหนที่ต้องการไปรับอาหารของพวกเราไปกระจายก็ ติดต่อที่ค่ายศรีนานรงค์ได้เลยเพราะถ้าติดต่อพวกเราไม่ได้ก็ไปที่ค่ายแล้วก็บอกว่าเอาไปหน่วยไหนยืนยันตัวตนแล้วเอาไปได้เลยค่ะ
ความหวั่นใจ
ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้เจอญาติของยิวใช่ไหมคะ
อาจเจอคุณแม่ค่ะแต่ว่าคุณแม่ติดต่อได้แล้วแต่ว่าฝั่งคุณย่ายังค่ะ
อืมตอนนี้ค่ะเขาหวั่นเรื่องของพายุที่จะเข้าภาคใต้
อะไรนะคะ
ของพายุค่ะที่จะเข้ามาใหม่ เรามีความเป็นห่วงยังไงบ้าง
หนูก็
ประกาศสถานะนะคะคันที่อยู่ริมต้นไม้
ดูข่าวแล้วก็เป็นห่วงทุกคนนะคะหนูก็รู้สึกว่า
คันนี้จะเดินทางเข้าโรงครัว
ถ้า ณพื้นที่ตอนนี้ยังไม่ปลอดภัยที่จะฟื้นฟูก็
ดังนั้นสิ่งที่เราขึ้นคือของที่ไปปรุงต่อได้เนาะ
อพยพก่อน
อืม
แต่การอพยพมันก็ต้องใช้กำลังทรัพย์ที่สูงขึ้นเรื่อยๆ
เป็นน้ำเป็นข้าวสารเป็น สิ่งของที่เอาไปเข้าโรงครัวได้เนาะแต่ว่าคันที่อยู่ฝั่งนู้นจะเป็นของที่แจกผู้ประสบภัยต้องพร้อมกินพร้อมทานทันที
ซึ่งตอนนี้หนูก็พยายามแบบโอนเงินไป support หลายอย่างมากไม่ว่าจะ คือเราไม่ได้รับบริจาคเงินก็จริงแต่เหมือนวันนี้มันก็มีพี่ๆรายใหญ่ที่แบบมา500,000อย่างเงี้ย
อืม
มันแบบจะไม่รับก็ไม่ได้อ่ะคือการช่วยเหลือมันต้องใช้เงินจริงๆหนูก็เลยแบบเนี่ยค่ะเดี๋ยวประสานไปว่าทำยังไงให้เราแบบได้ไวที่สุดแล้วก็เราต้องการทีมไปช่วยกระจายอาหารเพราะว่าเราส่งไป16คันแล้วมันการกระจายมันยังช้าอยู่ค่ะ
อืม อืม
แต่ตัวเจนนี่ตอนนี้ใช้งบตัวเองประมาณเท่าไหร่แล้ว
งบตัวเองเกือบ 4 ล้านค่ะ
ว่าได้นะเพราะเอาข้าวปูเราต้องข้าวปูให้หมด
ใช่ค่ะแล้วก็ มีเจ้าของแบรนด์พี่ๆก็ประมาณ
แล้วก็จะหลับแค่น้ำปูแค่เนี้ยไปเรื่อยๆงั้นเอาข้าวปู
5-6 ล้านแล้วค่ะ รวมๆก็ประมาณเกือบ 10 ทั้งหมด
มีการ
คือ
มีการ manage เงินยังไงบ้างคะกับสถานการณ์แบบนี้
ค่ะ คือหนูเข้าใจว่ามันเป็นดาบสองคมเนาะมันก็มีทั้งด้านดีและไม่ดีซึ่งหนูพยายามที่ใครเอาเงินมาให้อะหนูพยายามอยู่ในสื่อตลอด
แต่ข้าว
หนูไม่เคยรับเงินแบรนด์ไหนหลังสื่อโดยที่กล้องไม่จับเลยเพราะหนูรู้สึกว่าอย่างน้อยคนในโซเชียลเนี่ยก็เป็นพยานหลักฐานให้เราได้ว่า
อืม
แบรนด์นี้นะเจนนี่เธอทำอะไรไปแล้วบ้างไหนเธอบอกฉันมาสิแบรนด์นี้500,000เธอซื้ออะไรไหนขอดูสลิปสิแบรนด์นี้ทำยังไงอย่างเงี้ยหนูพยายามแบบไม่รับเงินหลังบ้านเลยแม้แต่แบรนด์เดียวนะคะคือทุกคนหนูสามารถ declare ทุกยอดได้หมดเลยแล้วก็ตอนนี้ค่ะพอหนูเสร็จวันนี้บริจาคครบ4วัน
อืม
step ต่อไปของหนูคือทำโรงครัว1จุดใหญ่ๆที่เป็นโรงทาน
คือ อ๋อมันน้ำใช้ไม่
อืม
งบประมาณ 2ล้านบาทหนู
ได้เหรอ ทำไมอ่ะ
อืม
กำลังหาทีมแบบว่าขอพื้นที่ 1พื้นที่ใหญ่ๆที่ชาวบ้านเดินทางมาสะดวกที่สุด
ไม่เลยว่ายังไงอ่ะก็เอาน้ำกับไอเนี่ยก่อนเพราะว่าตอนนี้มันใช้
ค่ะ
ก็คือถ้าคุณอยากกินข้าวคุณมากินตรงนี้คุณ
คนที่พื้นที่
อืม
กินเสร็จคุณกลับไปเคลียร์เรื่องของคุณเรื่องอาหารการกินให้พวกเราทำหน้าที่ให้ดูแลให้
อืมหลังจากที่รู้ว่าน้ำมันเริ่มลดแล้วเราใจชื้นแค่ไหน
ดีใจมากค่ะเพราะรู้สึกว่าพอน้ำลดแล้วเนี่ยเหมือนล่าสุดวันนี้พี่อู๋พันทางก็โทรมาบอกว่า
อืม
พี่เจอลูกแล้วเจอเมียแล้วเพราะว่าน้ำลดเขาออกมาได้แล้ว
อืม อืม
ก็คือใครที่ไม่สามารถออกมาได้ยังไม่ได้กินข้าวเขาก็ออกมาช่วยเหลือตัวเองได้แล้วค่ะ
แต่ว่าใจจริงเราก็อยากจะฟื้นฟูให้มันเร็วที่สุดเพราะว่าเนาะ
ใช่ค่ะหนูตอนนี้เป้าหมายต่อไปหนูคือหนูอยากทั้งฟื้นฟูแล้วก็เยียวยาแต่ว่าด้วยกำลังหนูเองมันก็ไม่ได้มากพอขนาดนั้นที่จะทำได้ด้วยประชากรที่เขาเยอะแต่หนูก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ให้ไวที่สุดถึงแม้ว่าหนูไม่ได้รับบริจาคตรงนี้แต่
คนอาจจะมีหมู และเดี๋ยวค่อยสอนให้ข้าวล้างท้าย
step ต่อไปคือถ้าหาดใหญ่ขาดเหลืออะไรยังติดต่อได้เหมือนเดิมเพราะว่าหนูจะโทรส่งตรงไปเลย
อาสาที่มานะคะใครก็ตามที่มานะคะแล้วอยากทำประโยชน์นะคะแต่ว่าแรงไม่ไหวแล้วมาหลายวันนะคะ
สมมติขาดยาหนูก็โทรหาบริษัทยาส่งไปเลยหนึ่งรถ
แค่หยิบถุงก๊อบแก๊ปหนึ่งใบนะคะ
หรือว่าขาดอะไรเงี้ยหนูก็จะส่ง support เหมือนเดิมค่ะ
แล้วก็ต่อคิวแพ็คถุงยางชีพตาม station ต่างๆแล้ววางไว้
แต่ว่าเราก็ส่งแร
หลายพื้นที่ค่ะคือทุกคนอาจจะตกใจว่าเอ๊ะไปอยู่หาดใหญ่จุดเดียวหรือเปล่า
ได้เลยนะคะ ออมแรงไว้ค่ะหยวนไปเรื่อยๆนะ
ต้องบอกว่าการบริหารจัดการของทหารเขาไวมากค่ะ ตอนนี้คือรถ standby รอไปทุกอำเภอ ทุกพื้นที่ที่เข้าได้ เขาพาไปทุกที่ค่ะ
ถ้ามีทีมไหนนะคะที่ยังว่างๆหรือว่ายังไม่ใช้ก็เชิญด้านหน้ารอรับของผู้บริจาคได้เลยนะคะ
มีโอกาสที่เราจะลงไปด้วยตัวเองก็เพราะว่ามันมีคนที่ต้องการเขาเรียกว่าอะไรนะธุรกิจเจ๊งต้องการเงินฟื้นฟูที่ไปลงวัน
เพราะทุกคนรู้หมดแล้วว่าอะไรตั้งตรงไหน
ไปแน่นอนค่ะ น้องยูจินปิดเทอมวันที่ 12 ก็หนูน่าจะลงไปกลางเดือนธันวาคมค่ะ ไปปีใหม่ที่นั่นด้วยไปให้กำลังใจแล้วก็อะไรช่วยได้ที่เป็นประชาสัมพันธ์ได้ เพราะว่าเรามีสื่ออยู่ในมือก็จะไปทำให้สุดความสามารถ แต่ว่าไอ้ตรงโรงครัว
ตอนนี้ใช้น้ำหมดแล้วใช่ไหม
10 วันนี้หนูน่าจะไม่ทัน แต่หนูจะประสาน รบกวนอินฟลูเอนเซอร์ภาคใต้ใครที่ว่างนะคะ ไปอยู่จุดนี้ได้เลย เพราะว่ายิ่งคุณมีสื่อในมือเท่าไหร่ มันทำให้การประชาสัมพันธ์มันง่ายขึ้นมากๆไปอยู่ที่จุดโรงครัวตรงนี้ได้เลยค่ะ
เหมือนครั้งนี้เรามาช่วยเต็มตัวมากสุดๆมากๆเลยอะไรเงี้ยเรา
ค่ะ
พี่คนขับตรงไหนพี่คนขับอยู่ไหน
หลังจากนี้เราก็น่าจะเป็นหนึ่งในแบบจิตอาสาที่เวลาเกิดเหตุอะไรวิกฤตคนก็น่าจะแบบ
ค่ะ
พี่คนขับอยู่ไหนพี่
นึกถึงคนแรกเรา
ให้ขอความช่วยเหลือมาเรายินดีตรงนี้ไหมอาเจนนี่
พี่คนขับ
ก็ยินดีค่ะตราบใดที่เรามีกำลังแรงใจแรงทรัพย์
คันที่21 อยู่ไหนพี่
เราก็ยินดีที่จะช่วยทุกคนเสมอ แล้วก็เหมือนที่บอกว่ารอบนี้สิ่งที่มันน่าภาคภูมิใจคือเทศกาลเจนนี่ที่ผ่านมาทุกรายได้ทุกคำสั่งซื้อที่ทุกคนซื้อมาของหนูมันทำให้
เนี่ยเดี๋ยวให้พี่เขาจัด
วิธีการช่วยเหลือมันเร็ว เพราะว่าทุกการช่วยเหลือมันต้องใช้เงิน พอเรามีเงินทุกอย่างก็ง่ายขึ้น มันก็เลยรู้สึกว่าว่ามันดีมันดีใจที่เกิดเทศกาลเจนนี่มากขึ้นถึงแม้ว่ามันจะมีดราม่าอะไรมากมาย แต่สุดท้ายมันสามารถช่วยชีวิตคนได้เยอะมากๆจริง
ในส่วนดราม่าที่ทำให้เราเหนื่อยใจอะเนาะเรามันมีเรื่องอะไรบ้างเผื่ออยากจะแชร์แล้วให้คนเข้าใจเรามากขึ้นหรือเข้าใจ
ค่ะ ดราม่าตอนนี้ก็คือหนึ่งเลยคือทุกคนมองว่า
เขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าไซส์ไม่เท่ากันเนี่ยแค่สมมติเล็กอะชิดฝั่งนี้
เงินบริจาค หนูจัดการยังไง ก็เหมือนที่แจ้งไปว่าหนูรับเงินหน้าสื่อทุกเจ้า
และสมมติใหญ่ก็คือชิดฝั่งนี้
ถ้าทุกคนสงสัยเจ้าไหน inbox หาหนูได้เลย ถ้าหนูโพสต์ได้หนูโพสต์
แบ่งตามซีกไซส์
ถ้าหนูตอบได้หนูตอบ แต่ไม่ต้องห่วง เพราะว่า หนูยืนยันตรงนี้เลยว่าคนที่โกงเงินบริจาค
ยกเลยไหมเอาเลยไหมเอาเลย
ชีวิตจะไม่มีทางเจริญ และหนูไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเงินตรงนี้
พี่ขออีกสักสองสามคนต่อน้ำตรงนี้อีกสักสองสามคนพี่
มาใช้จ่ายส่วนตัว เพราะว่าที่บ้านเราก็ไม่ได้ขาดสนขนาดนั้น
ขอบคุณครับ
เรายินดีที่จะช่วยแล้วก็
นะครับ ชุดไปนั่งตรงผู้หญิงก็ได้ค่ะเขาจะได้ไหม
ถ้าเงินบริจาคไม่พอยังขาดเหลือตรงไหน หนูก็ยังยืนยันว่ายิวเจนสามารถออกก่อนได้เลย เหมือนเมื่อคืนเราซื้อเรือ
โอเคพี่
400,000 หนูจัดการไปก่อน แต่สุดท้ายก็มีเจ้าของแบรนด์มา support เนี่ยก็คือมันไวมันทำได้หมด แล้วก็มีดราม่าเรื่อง บางทีการช่วยเหลือหน้างานวันนี้ค่ะพี่ๆมันหนูอาจจะดูแลทุกท่านไม่ทั่วถึงขอบคุณไม่หมด
ไม่เป็นไรเราเอาแบบ slow life พี่
หนูขออนุญาตใช้พื้นที่สื่อตรงนี้ขอบคุณทุกคนจริงๆทุกหน่วยทุกฝ่ายทั้งที่เอ่ยชื่อและไม่ได้เอ่ยชื่อ
ไปเรื่อยๆ
ไม่มีเจตนาใดที่จะมองข้ามความการช่วยเหลือที่พี่ๆส่งเข้ามาพี่ๆทุกคนถ้าไม่มีทุกคนงานวันนี้ไม่สามารถช่วยเหลือได้ไวและก็ได้เยอะขนาดนี้อย่างแน่นอน ขาดคนใดคนหนึ่งไปไม่ว่าจะเป็นพี่ๆรปภ.
พี่ๆคุณยายคุณย่าคุณป้าที่มาช่วยยกของเราขาดคุณไปหนึ่งคนงานเราช้าลงทันทีเพราะฉะนั้นทุกคนมีความสำคัญแล้วก็มีความหมายกับการช่วยน้ำท่วมหาดใหญ่ครั้งนี้มากเพราะว่าหนูแอบเห็นว่าเราแบบว่าให้ความสำคัญกับคนที่มาช่วยมากน้อยแค่ไหนคือตอนนี้หนูยังไม่ได้แบบว่าให้ความสำคัญกับพื้นที่หน้างานตรงนี้เยอะเพราะว่าการประสานของหนูหลักๆคือโทรไปทางใต้อยู่ตลอดเวลาหัวสมองมันต้องรอรับสารจากทางโน้นอยู่ตลอด
ตอนนี้เป็นกำลังใจนะคะน้องเบลล่าส่งคุณแม่มานะคะ ถ้าเจอผู้หญิงคนนี้นั่งแพ็คอยู่แม่โดนนะคะ
ซึ่งวันนี้ถ้าใครสังเกตโซเชียลของหนูก็จะเริ่มมีการขอบคุณทุกๆฝ่ายแล้วเพราะว่าเราเข้าใจว่าทุกคนก็ รอว่า reaction ของเจนนี่กับประชาชนที่ไม่ใช่ชาวใต้อะที่เป็นฝั่งตรงเนี้ยเราจะ reaction ยังไงจริงๆแล้วคือขอบคุณทุกท่านจากหัวใจจริงๆแล้วก็ถ้ามีอะไรให้หนูรับใช้ได้ใครที่เคยมาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้สามารถโทรหาหนูได้เลยเรื่องด่วนเรื่องไวเรื่องงานโปรโมทหรืออะไรที่หนูไปร้องเพลงตอบแทนได้ช่วยเหลือสังคมได้หนูยินดีตอบแทนทุกๆคนค่ะ
โทษนะคะเปิดทางนิดนึงค่ะพี่เปิดทางนิดนึงค่ะ
อีกเรื่องหนึ่ง
แบบนานาพูดในไลฟ์สดว่า
ใช่อยากจะมาช่วย
อยากมาช่วยหน้างานแต่ว่าไม่มีทุนทรัพย์
ใครนะคะ
พี่นานา
นานาอะไรบีน่าครับ
ใครนะ
นานาอะไรพี่น่า
นานา
อ๋อพี่นานามาได้เลยค่ะเพราะว่า พื้นที่ตรงนี้คือใครก็แล้วแต่ที่มาด้วยใจทุนทรัพย์เรามีพร้อมอยู่แล้วเพราะว่าเรามีทั้ง แบรนด์ที่มาจ้างหนูปักตะกร้ามีทั้งเงินส่วนตัวของหนูแล้วก็มีทั้งที่เพิ่งเมื่อกี้ที่มาบริจาคอีก500,000 บาทที่หนูเพิ่งโพสต์ไปคือเรามีเราพร้อมเราต้องการแค่กำลังคน แค่นั้นเลยเพราะว่าคืนนี้หนูว่าดึกแน่นอน มีตี 2ตี 3แน่นอนค่ะ
ก็คือถ้านานาอยากจะมาช่วยแพ็คของ
เป็นไง
พี่นานามา
มาอะไรก็คือได้เลย
อัน
ได้เลยค่ะ
ใช่ไหมคะ
นี้
ใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวอาจจะหนูทักไปเองก็ได้เผื่อพี่ๆแบบบางทีไม่รู้จะติดต่อยังไงเข้าใจ
น้ำพอยังหรือไง ตอนนี้เราจะเอาอะไร
อีกเรื่องหนึ่งไหนๆก็คุยแล้วเนาะเราจะได้ไม่ต้องเสียกำลัง
ยินดี
หรือ
ใจคนที่ทำงาน
ค่ะ
ถุงยางชีพไหม
มันก็จะมีดราม่าเล็กน้อยมารบกวนจิตใจว่าปักตะกร้าช่วงนี้
ไม่ออมแรงหน่อยเหรอข้าวสารมันหนักไปเปล่า ข้าวสารค่อยท้าย
เป็นการแบบ แสวงหาอะไรให้เราหรือเปล่า
ค่ะ
ดีกว่าถุงยางชีพก่อนดีกว่าตอนนี้มันมีผู้หญิง
เพราะว่าแต่หลายๆคนก็อยากให้เราไม่เสียกำลังใจเรา
งั้นเลื่อนรถอีกรอบ
ค่ะ
จะได้เคลียร์ทีเดียวเลย
ที่ผ่านมาเทศกาลเจนนี่มันคือธุรกิจเป็นโมเดลธุรกิจที่รายได้อะ
พี่ อ่ะ พี่
เข้าครอบครัวเราทุกคนเห็นกันอยู่แล้ว
ข้าวสารอย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งเอาถุงยางชีพก่อน
แล้วครั้งนี้ธุรกิจโมเดลตรงนี้เราปรับเปลี่ยนเป็นช่วยน้ำท่วมซึ่งหนูมองว่า อะไรที่มันดีกว่า
พี่ตั้งแถวพี่ปล่อยก่อนปล่อยคืนก่อน
อะไรที่ทำแล้วดี
พี่ตั้งแถวถุงยางชีพดีกว่า
มันควรจะต้องทำแล้วเรามีความสามารถในการปักตะกร้า
อ่ะถอยรถ พี่คนขับ
แล้วหลายๆแบรนด์อยากจ้างงานเราอ่ะ
คัน 21ถอยรถให้หน่อยพี่
มันก็แฟร์ๆกับทุกฝ่ายแบรนด์ได้ขายของเจนนี่ช่วยโปรโมทชาวบ้านหาดใหญ่ได้มีของกินของใช้มันแฟร์มากๆเพราะฉะนั้นหนู
พี่ขึ้นรถไปยัง
ไม่กังวลเลยเพราะว่าตอนนี้พี่ก้องห้วยไร่อ่ะโทรหาหนูแบบเกือบทุกวันเลยพูดกับหนูคำเดียวเลยว่า
พี่คัน21 ปะคน
ทำไปเลยน้องอย่าไปสนใจดราม่าที่น้องทำมันถูกต้องแล้วอะไรที่ดีกว่าเร็วกว่าไวกว่าและถูกต้องน้องเอาเลยเพราะฉะนั้นหนูรู้สึกว่าหนูมองข้ามแล้วหนู อยากทำให้มันไวให้มันดีหนูอยากโฟกัสคนที่หาดใหญ่มากกว่าเพราะว่าคนที่ดราม่าส่วนใหญ่อะเขาไม่ได้เดือดร้อน
ขึ้นรถหน่อยโอเค พี่เขาขึ้นรถแล้วนะทุกคนเกาะนะ
คนที่เขาเดือดร้อนจริงๆอ่ะเขายังต้องการความช่วยเหลือแบบหนักมากจริง
แต่เราก็ไม่เสียกำลังใจใช่ไหมเพราะคนเห็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่เราทำเยอะ
ไม่เสียค่ะแต่ว่าบางทีถ้าเห็นหนูนอยๆอ่ะคือหนูแบบมัน
จนแบบ
อะไร
ส่งเคสดำมาให้ดูอย่างเงี้ยเราเสียใจอ่ะมันก็จะมีสีหน้าอาการที่บางทีแบบเหม่อไปบ้างนอยไปบ้างเพราะว่าญาติ
โอเค มาเลยครับ พี่ระวังนะอย่าเพิ่งเล่นโทรศัพท์ เดี๋ยวเมียตาย
บางท่านก็ยังติดต่อไม่ได้เพื่อนก็เสียชีวิตอะไรเงี้ยมันเยอะ
ไปหลังนะให้วนก่อนนะพี่
แต่หนูไม่ได้เสียใจแต่ว่าบางทีอาจจะมีชี้แจงบ้างก็เพราะว่าการไลฟ์สดของหนูมันได้พูดมันเป็นดาบสองคม
มาเลยพี่ได้ยาวโล่งโล่ง
ก็คือ
มาเลย
การตัดสินใจหน้างานมันเป็นการตัดสินใจที่ไวมันสามารถช่วยคนได้จริงแต่สุดท้ายอ่ะมันไม่ได้
ยาวค่ะยาวค่ะ ยาวค่ะยาวค่ะยาว
รอบคอบอ่ะมันไม่ได้ผ่านการอนุมัติหลายๆคนไม่ได้ผ่านการประชุมอ่ะ
ยาวไปได้อีกพี่อีก อีก อีกอีกอีกพี่อีก
มันอาจจะไวแต่ว่าสุดท้ายนั่นแหละค่ะมันก็อะไรที่ผิดพลาดไปก็สามารถชี้แจงแจ้งหนูได้เลยหนูก็ปรับปรุงตลอดเวลาเหมือนกัน
ไหม แป๊บหนึ่งนะทุกคนเกาะก่อนนะคะ
เจนนี่กับข่าว ชื่อบัญชีที่เปิดรับบริจาคเป็นชื่อบริษัทของเรา
อ่ะ เคลียร์ไม้นะเตรียมเดินรถ
ค่ะ
อันเนี้ย
ไปค่ะอีกนิดอีกนิดอีกนิด
พี่ตอนแรกอ่ะหนูอ่ะ ให้โอนส่วนตัว
อีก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 พี่
แล้วก็มีดราม่าว่าทำไมไม่เข้าบริษัท
อีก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 พอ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 
หนูก็เลยไม่เข้าบริษัทเขาก็บอกว่า ทำไมถึงเข้าบริษัททั้งที่มันจะเอาไปบริจาคหนูก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วหนูรู้แค่ว่า
5882รถทะเบียน 5882เลื่อนรถหน่อยนะคะ 5882 เลื่อนรถหน่อยนะคะ
เงินมาตรงไหนก็ได้ขอแค่มันออกไปแบบถูกต้องก็พอเดี๋ยวเรื่องการจัดการฝ่ายบัญชีอ่ะหนูจ้างฝ่ายบัญชีที่เขาเชี่ยวชาญจริงๆจัดการเองภาษีคือจ่ายถูกต้องตามกฎหมายก็พอแค่นั้นเองค่ะ
แล้วเราควรจะมีดราม่าตามมาไหมคะเกี่ยวกับเรื่องเงินบริจาค
หนูว่ามีแน่นอนแต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า
เราเตรียมตั้งรับมือยังไงบ้างคะ
อันดับแรกเลยคือตอนนี้ใครให้เงินหนูหนูโพสต์ก่อนและหนูก็บอกว่าการช่วยเหลือถ้าพี่อยากรู้ว่าเงินก้อนนี้ทำอะไรเดี๋ยวหนู declare ให้ในคอมเมนต์ ก็คือถ้าคุณอยากรู้ว่ายอดของน้องครีมสกาย500,000ทำอะไรคุณอ่านคอมเมนต์เลย ยอดของพี่ๆที่บริษัทเมื่อกี้มา500,000ทำอะไรเดี๋ยวรอในคอมเมนต์เลยมันจะได้แล้วก็จะมีสลิปแปะให้เลยแบบไม่ปิดอะไรเลยใช่ค่ะอันนี้คือเบื้องต้น
โปร่งใสแน่นอน ค่ะ
แต่ว่าหลังจากนี้ก็รอก่อนว่าดราม่ามันจะไปถึงขั้นไหนจนถึงขั้นต้องไปดึง statement มาไหม ก็สามารถทำได้เหมือนกัน
อ่าค่ะ
ไม่ได้ซีเรียสค่ะ
มันมีทั้งเรื่องดีและไม่ดีเนาะได้รู้จักอะไรตัวเองมากที่สุดตอนนี้ได้อะไรที่เรามันทำให้เรารู้จักตัวเองยังไงบ้าง
รู้ว่าจริงๆแล้วทำไมเรามีแรงเยอะขนาดนี้ <laughs> ทำไมเราไม่นอนเลยว่าชีวิตอะไรเงี้ยก็รู้ว่าจริงๆเราก็เป็นคนจิตใจดีแหละแต่ว่าที่ผ่านมานะมันก็มีหลากหลายบทเรียนที่ทำให้เราโตขึ้นในทุกๆด้านจนถึงวันนี้หนูก็ไม่ได้บอกว่าหนูเก่งที่สุดหรือว่าหนูเก่งมากๆหนูก็พร้อมเรียนรู้ทุกสถานการณ์แต่ว่าเป้าหมายหนูตอนนี้คือทำไงก็ได้ให้ช่วยคนได้ไวที่สุดแค่นั้นเองค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณหลายๆคนที่เชื่อใจ
ของหัวฝั่งนี้สองคนใช้ได้ไหมคะ
ที่นำเงินมาให้หนูมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะพี่ที่คนเราอยู่ๆจะมาฝากเงินคนนึงครึ่งล้านล้านนึงอย่างเงี้ย
โอเคต่อแล้วเนาะค่ะ
มันเป็นอะไรที่แบบถ้าเขาไม่เชื่อใจเราเขาไม่เอามาให้แน่นอนเพราะฉะนั้นหนูจะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับบ้านเมืองค่ะ ใช่
คุยกับบูมบ้างหรือยังคะเมื่อวานบูมลงพื้นที่
โทรแล้วบอกว่ามันบอกมันกลับมาแล้วบอกดีแล้วที่กลับมาเพราะว่าจริงๆหน้างานมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่บูมมันก็สงสารน้องหมาน้องแมวมันก็คิดว่าอย่างน้อยไปมันช่วยได้แต่ว่ามันยากจริง
ช่วยไม่ได้
มันยากมากค่ะ
ปล่อยมืออาชีพเขาทำในพื้นที่
ใช่ก็เลยบอกว่ากลับมาตรงนี้เถอะเพราะว่าตรงนี้พอไม่มีบูมเสียงหนูก็ไม่มีของก็ต้องขายตะกร้าก็ต้องปักประชาสัมพันธ์ก็ต้องจัดการอะไรเงี้ย
มีสตาฟคนไหนที่พอจะรู้เรื่องของไหมคะขอคุยด้วยคนหนึ่ง
มันยากแล้วก็เรากำลังเมเนจว่า เหมือนเจนอ่ะหลายคนบอกว่าเมื่อไหร่จะลงไปคือหนูพูดไปตรงไป
มีใครที่พอคุยเรื่องของได้สักคนไหมคนเดิมที่เราอยู่
ก็เป็นภาระให้ยิวอีกอ่ะแทนที่ยิวจะช่วยพื้นที่อ่ะยิวก็ต้องเอาเวลาไปแบบมาดูแลหนูส่งคนมารับหนูมันวุ่นวายค่ะแต่เนี่ยเดี๋ยวหนูเชื่อว่าหลังวันที่12อ่ะพอน้ำแห้งแล้วอ่ะหนูสามารถเดินทางได้โดยที่ไม่ต้องรบกวนใครอันนี้หนูจะลงไป
เป็นขอสุดท้ายค่ะปักตะกร้าเอาแค่ เทศกาลเจนนี่ค่ะที่จะเกิดขึ้นเดือนมกรายังมีไหม
จริงๆตอนนี้หนูเหนื่อยอ่ะ
อืม
หนูเหนื่อยมากหนูคิดว่าน่าจะต้องเลื่อนไปก่อนหรือไม่ก็
อืม
ขอคืนเงินพี่ๆไปก่อนถ้าพร้อมเมื่อไหร่ถึงค่อยว่ากันเพราะว่าสภาพจิตใจตอนเนี้ย
อืม อืม
ถ้าหนูเอามกราคมเนาะมันเพิ่งเกิดการสูญเสียที่หาดใหญ่อะแล้วเราไปจัดงานบันเทิงอะ ค่อนข้างมองว่ามันไม่ค่อยเหมาะ
อืม
สักเท่าไหร่แล้วมกราคมมันเป็นช่วงลูกสาวหนูปิดเทอมหนูอยากอยู่ที่ใต้มากกว่าค่ะ
อืมเรื่อง
ก็คือพอหลังจากผ่านตรงนี้ไปแล้วเราจะหยุดทุกอย่างก่อน
ถ้าเป็นเรื่องงานที่จะจัดอาจจะหยุดก่อนค่ะแต่ว่าเรื่องการขายของหนูก็ต้องทำมาหากินต่อไปคือถ้าใครยังมองว่าทำไมเธอยังปักตะกร้ายังขายของมันเป็นอาชีพ
อืม อืม
ที่สุจริตแล้วก็เป็นอาชีพที่ ไม่ได้แบบทำร้ายใครเลยอะค่ะอยากให้ทุกคนเปิดใจกับแม่ค้าออนไลน์มากกว่านี้แต่ว่าจริงๆทุกคนเปิดใจแหละยกเว้นเจนนี่มั้ง
พลอยจะติดรถคันนู้นให้ได้ก่อน เพราะว่าของเครื่องปรุง
ปักตะกร้าหนูว่าเขาปักกันทั้งประเทศแต่พอมันเป็นเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นอะมันอาจจะ
มันจะอยู่ที่ ประตูนู้นแล้วพลอยจะเปลี่ยนเข้าไป
ใครที่ยังแบบอคติหรือไม่ชอบหนูอย่างเงี้ยหนูแบบขอโทษจริงๆ
ทำไมคือว่ารถคันนี้ไปลงครัวใช่ไหม ตอนนี้เราจะเอาแค่น้ำกับไอ้กล่องเบาๆเนี่ยขึ้นไปก่อน
มันแก้ไขไม่ได้อะ เราสามารถแบบบล็อกหรือว่าเราสามารถที่จะ
เพื่อที่พลอยจะติดคันนั้นให้ได้ก่อน
ไม่สนใจไม่ติดตามไปได้เลยอะไรเงี้ย
แล้วพอมาติดปุ๊บพลอยจะเลื่อนรถคันนี้ไปชิดข้าวสารกับน้ำมันเครื่องปรุง
เพื่อความสะดวกใจแล้วก็สบายใจในการดำเนินชีวิตของทุกคน
เนาะ เพราะฉะนั้นเราดึงเวลาไปแล้วไม่ซีเรียส
เพราะว่าหนูเองตอนนี้ถ้าจะให้ไปนั่ง คุยกับทุกคนทุกเรื่องอะหนูคงทำไม่ได้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่เจน